รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงประจำค่ำคืนวันนี้กับผมวิบูลย์ลีและจักรจรนะครับ เรื่องราวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้สำหรับคนที่ชอบน้ำผึ้ง คนที่ชอบผึ้งวันนี้อยากแนะนำให้รู้จักแขกรับเชิญของเราครับผมเชื่อว่าน้อยคนครับที่จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องน้ำผึ้ง ความเชี่ยวชาญเรื่องน้ำผึ้งนี่มีอรรถรสของมันมากๆเลยนะครับฟังแขกรับเชิญของเราได้พูดถึงได้เล่าถึงผมรับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นในวันนี้อย่างแน่นอนแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเจ้าของบำรุงสุขฟาร์มคุณเบนซ์วีรวิทย์ อินประยงครับสวัสดีครับคุณเบนซ์ครับ
สวัสดีครับผม
คุณเบนซ์อยู่จังหวัดอะไรอยู่ครับเนี่ย
อยู่นครสวรรค์ครับผม
อ๋อคุณเบนซ์วีรวิทย์อินประยงเจ้าของบำรุงสุขฟาร์ม คุณผู้ชมรู้จักบำรุงสุขฟาร์มก่อนเราอาจจะเคยเห็นอยู่ในเพจอยู่ในอะไรคำว่าบำรุงสุขฟาร์มนี่ก็เพราะมากนะครับทำอะไรมาหลากหลายอย่างเหมือนกันครับคุณเบนซ์รบกวนแนะนำบำรุงสุขฟาร์มให้เรารู้จักก่อนครับ
ครับเดิมทีบำรุงสุขฟาร์มนี่เป็นชื่อตั้งแต่เรียนทำเกษตรนะครับตั้งแต่เปิดร้านนะครับเปิดร้านขายของวินเทจเราใช้ชื่อบำรุงสุขมาเรื่อยๆจนคำว่าฟาร์มเกิดขึ้นมาหลังจากเรียนทำนามาครับก็เลยเป็นบำรุงสุขฟาร์ม
ครับ
นะครับ
คุณไปเรียนทำนามาด้วย
ใช่ครับเราไปเรียนทำนาครับผม
เอาแล้วคุณเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาจริงๆก็ดูก้าวหน้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะมากเลยนะคุณไม่มาสายนี้แต่คุณกลับจบแล้วไปเรียนทำนาอันนี้มีแรงบันดาลใจยังไงฮะ
คือช่วงหนึ่งเนี่ยเราไปสอนว่ายน้ำใช้คำว่าจบมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยเราไปทำงานในสายอาชีพเราอะครับก็คือผมไปสอน
ครับอันนี้ตรงสอนว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำอยู่ที่ภูเก็ตนะครับจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ทีนี้รายได้ถามว่าดีไหมผมบอกรายได้ดีมากครับแต่ มันไม่ต่อเนื่องทีนี้พอช่วงหน้าฝนเนี่ย ฝนตกนักเรียนเราหาย มันทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นรายได้ขาดหายนะครับเราก็เลยมองว่า
ครับ
เอ๊ะอาชีพอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขที่สุดได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัว
ครับ
มีความมั่นคงที่สุดผมก็เลยมองว่าโอเคเรามาตกผลึกว่า เราทำเกษตรเนี่ย จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขและอยู่ได้อย่างมั่นคงครับ
อ๋อ
คือช่วงนั้นเนี่ยเราสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เราสนใจเรื่องอาหารปลอดภัยนะครับแต่เราไม่รู้ว่าการเริ่มทำเกษตรอินทรีย์จริงๆอ่ะมันเริ่มยังไง
ครับ ครับ
แล้วตรงประจวบเหมาะกับทางพิพิธภัณฑ์เปิดรับนักเรียนเข้าเรียน5 เดือนนะครับเราก็เลยสมัครเข้ามา
อันนี้เป็นความรู้ใหม่ผมเลยนะค่าเรียนแพงไหมฮะ
อันนี้ฟรีครับเป็นของ โครงการของในหลวงรัชกาลที่9ครับ
โอ้ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยแล้วคนเรียนเยอะไหมฮะ
รุ่นผมเรียนทั้งหมด5 คนครับ
ห้าคน
ใช่ครับเพราะว่า
ห้าคนก็น้อยดีน้อยแต่เรียน5 เดือนด้วยนะ
เงื่อนไขค่อนข้างเยอะครับหนึ่ง ไม่ได้ใช้เงินนะครับ
ครับ
เขาเงื่อนไขคือครับเราต้องปลูกผักกินเอง เลี้ยงปลากินเอง
อืม
เลี้ยงปลูกเลี้ยงไก่เลี้ยงก็คือประมงกสิกรรมปศุสัตว์นะครับ
ครับ
แล้วเขาจะทางโครงการจะมีข้าวให้ครับแค่นั้นแล้วก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีอะไรเลยครับ
เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่กับคำว่าเกษตรจริงๆได้เห็นภาพตรงนั้นจริงๆรวมทั้งคุณก็ต้องไปปลูกข้าวด้วยซ้ำไปแต่ว่าระยะเวลาที่คุณต้องอยู่ในลักษณะที่ไม่มีการใช้เงินออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเครื่องตัดหญ้าไม่มีเครื่องสับไม่มีเรามีมีดมีจอบมีบัวรดน้ำ
คุณได้อะไรมาจากการเรียน5 เดือนที่อยู่ที่นี่ สำหรับตัวคุณเบนซ์เอง
ได้วิธีคิดครับ หลักๆเลยนะครับได้วิธีคิดได้แก่นของการทำการตลาด นะครับจากอาจารย์อดิศรพงษ์ชมพูท่านสอนเรื่องของ วิธีคิดว่าการเริ่มต้นทำเกษตรเนี่ยถ้าเราเริ่มจากตั้งต้นด้วยเงิน เงินก็จะไม่มี แต่เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เราไม่มี คิดและต่อยอดมันถึงจะได้ผลผลิตนะครับ
พูดกับเราอีกครั้งหนึ่งครับคือเรียนที่ไหนยังไงนะครับ
เรียนที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินวนครครับผม
นี่เลยแต่ทำไมมีคนเรียนแบบแค่5 คนคุณบอกว่าเข้ายากเหรอหรือไงฮะต้องสอบต้องอะไรเงี้ย
ก็เข้าจริง
แล้วเรียนฟรีด้วย
มีการสัมภาษณ์ครับคนมาสัมภาษณ์เยอะแต่เขาก็อาจจะดูหน่วยก้านดูลักษณะแล้วอาจจะเรียนไม่ไหว
อืม อืมอืม
รุ่นผมที่มาเรียนเนี่ยสมัครกัน7 คน
ครับ
มีแปลงทั้งหมด9 แปลงครับแต่เรียนไปเรียนมาคือทนความลำบากไม่ได้ก็กลับก่อน
ครับ จบ5 คนจบ5 คน
ใช่ครับผม
อืมอืมอืมแต่น่าสนใจ น่าสนใจมากๆจริงๆวันนี้ตั้งใจจะคุยเรื่องผึ้งยังไปไม่ถึงไหนเลยขออนุญาตพักโฆษณาสักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาเรื่องผึ้งแน่นอน เรื่องผึ้งนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ทำไมคนถึงเรียกคุณเบนซ์ว่าคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องผึ้ง ผึ้งมีอยู่4รสชาติที่คุณเบนซ์อธิบายผมก่อนที่จะพูดคุยกันมันน่าสนใจจริงๆคุณผู้ชมสักครู่หลังโฆษณาเรากลับมาพบกันครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน